สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 กรกฎาคม 52 นะครับ โจทย์กำหนดว่าจากการแจกแจงข้อมูลเงินเดือนของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง พบว่า เดไซน์ที่ 1 เท่ากับเงินเดือน 10,000 บาท เดไซน์ที่ 3 คือเงินเดือน 15,000 บาท เดไซน์ที่ 5 คือเงินเดือน 20,000 บาท และเดไซน์ที่ 7 คือ 25,000 บาท และก็เดไซน์ที่ 9 คือ 40,000 บาท ถ้านายเอกและนายยศมีเงินเดือนรวมกัน 40,000 บาท และมีจำนวนพนักงานที่ได้เงินเดือนมากกว่านายยศอยู่ 30% ของทั้งหมด แล้วเปอร์เซ็นต์ของจำนวนพนักงานที่ได้เงินเดือนน้อยกว่านายเอกเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค พี่แบงค์เห็นคำว่าเดไซน์แล้วเห็นคำว่ามีพนักงานได้เงินเดือนมากกว่านายยศอยู่ 30% มานึกถึงนิยามของเดไซน์กันหน่อย เดไซน์คือการแบ่งข้อมูลมาเป็น 10 ส่วนถูกไหมครับ เดไซน์คือการแบ่งข้อมูลมาเป็น10 ส่วน อันนี้คือเดไซน์ที่ 1 เดไซน์ที่ 2 เดไซน์ที่ 3 เดไซน์ที่ 4 เดไซน์ที่ 5 เดไซน์ที่ 6 เดไซน์ที่ 7 เดไซน์ที่ 8 เดไซน์ที่ 9 โอเค เดี๋ยวลบทิ้งหน่อย เมื่อแบ่งออกมาเป็น 10 ส่วนเสร็จปั๊บ เดไซน์ที่ตำแหน่งต่างๆ เดไซน์ที่ R หมายถึงคะแนนหรือข้อมูลที่มากกว่า หรือเท่ากับ ข้อมูลอื่นๆ คะแนนอื่นๆ R ส่วน จากทั้งหมด 10 ส่วน โอเค เพราะฉะนั้นคำว่าเดไซน์ที่ 1 ความหมายก็คือ มันมากกว่าอยู่ 1 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน ถ้าเดไซน์ที่ 3 ก็หมายถึงมีอยู่มันชนะอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ แต่ทีนี้โจทย์บอกมาว่า มีพนักงานที่ไม่ได้เงินเดือนมากกว่านายยศอยู่ 30% 30% ถ้าเราเทียบเนี่ย 30% มีคนที่มากกว่านายยศอยู่ทั้งหมด 30% 30% คือมันเทียบจากทั้งหมดคือ 100 ถูกปะครับ แปลว่าถ้าเทียบให้มันเป็น 10 ส่วน ถ้าเทียบให้มันเป็น 10 แปลว่าตัวนี้คือแค่ 3 ป่ะ ดังนั้นแปลว่านายยศเนี่ยมีคนที่น้อยกว่ามันอยู่ 7 ส่วนถูกปะครับ เพราะฉะนั้นนายยศคือเดไซน์ที่ 7 เข้าใจความหมายไหมครับ จริงๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ของเปอร์เซนไทล์กับ decile อยู่แล้ว ว่า decile ที่ 1 ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 10 decile ที่ 2 ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 20 decile ที่ 3 ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 30 decile ที่ 7 ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 70 มันก็สามารถเปรียบเทียบกันได้อย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งความหมายของการที่มันบอกมีคนมากกว่าอยู่ 30% ก็แปลว่าต้องมีคนน้อยกว่าอยู่ 70% งั้นตัวนี้ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 70 ก็ได้ แล้วมันก็คือเลยกลายเป็น decile ที่ 7 พอเราทราบว่านายยศคือ decile ที่ 7 นายยศก็ต้องมีเงินเดือน 25,000 สิ ถูกไหมครับ decile ที่ 7 คือเงินเดือน 25,000 งั้นนั่นหมายความว่านายยศ มีเงินเดือน 25,000 บาท แต่เราบอกว่านายยศบวกกับนายอะไรนะนายเอกปะเท่ากับ 40,000 บาท เพราะฉะนั้นนายเอกจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ เอา 25,000 ลงมาแทนค่า มีค่าเท่ากับ 40,000 แปลว่านายเอกก็ต้องมีค่าย้าย 25,000 ไปลบก็คือ 15,000 บาท นายเอกคือ 15,000 บาท 15,000 บาทก็คือ decile ที่ 3 ป่ะครับ เพราะฉะนั้นนายเอกคือ decile ที่ 3 นายเอกคือ decile ที่ 3 นายเอกก็อยู่ตรงนี้สิ แปลว่ามีคนน้อยกว่านายเอกอยู่ 3 ส่วนจาก 10 ส่วน แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ 3 ใน 10 ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ 10 ส่วน 10 เข้ามา ก็คือ 30 ส่วน 100 หรือพูดง่ายๆก็คือ 30% ข้อนี้โจทย์ตั้งใจจะสอนเราเรื่องอะไรครับ ความสัมพันธ์ของ decile กับเปอร์เซนไทล์นั่นเอง ว่าคุณสามารถแปลความหมายว่า decile กับเปอร์เซนไทล์มันเกี่ยวข้องกันยังไงได้บ้าง โอเคไหมครับ ข้อนี้ไม่ใช่ข้อสอบยากนะครับ โอเค